มันถึงจะเจ็บ พอเขาได้แค่นี้ให้ใช้แค่นี้เสร็จ เราก็ไปดูเช็คแนวกระดูกสันหลังเขาว่า แต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนคือช่วงหัวไหล่เขาใหญ่กว้าง เขาเล่นเวทมามันจะหนักใช่ไหมคะเราก็เว้นไว้ซะแล้วก็ลงมา C ต่อไปอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องไล่ทุก C โอเคไหมคะ คำถามต่อไปค่ะ
พวกที่เหมือนผ่าตัดเหมือนไตข้างเดียวเลยครับมันมีข้อควรระวัง ที่ใช้ท่าตรงนี้
ไตข้างเดียวไม่ค่ะไม่เกี่ยว นะคะโอเคแต่เกี่ยวอยู่ที่ว่าเขาผ่าตัดมานานแค่ไหน ไตนี่ควรอย่างน้อยอ่ะคือถ้าให้แผลมันสมานถ้าพวกเนี้ยก็อย่างน้อยก็คือ ประมาณ1 ปีอ่ะ แผลมันจะได้ไม่เปิด มันไม่ใช่นวดไทยที่เราต้องมาเดนน้ำเหลืองหรือนวดเพื่อที่ว่าให้ระบบไหลเวียนมัน ไปทั้งทั่วร่างกายโอเคไหมคะค่ะคำถามต่อไปค่ะ คำถามไหนไม่เคลียร์รีบถามเลยนะคะ โอ้โหแน่ๆเลยอะไรคะมันมะเร็งในข้อกระดูก ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะตับส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องตับ กับข้อกระดูกแล้วก็ท่อน้ำเหลืองก็จะได้เป็นบางท่าต้องถามว่า ตอนนั้นเขาเป็นตรงไหนอะ ใช่ไหมแต่ถ้านวดไทยอะจะห้ามนวดเพราะว่าเรานวดแล้วมันเดนไงแต่ถ้าจัดกระดูกเนี่ยมันพอได้ ได้เป็นบางท่าใช่
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ หมดยังเหลืออีก2 นาที
คนที่มีปัญหาพวกกระดูกบิด
อะไรนะคะ
พวกกระดูกบิด กระดูกสันหลังบิดหน่อย
บิดหน่อยหนึ่งเป็น ลักษณะตัว S curve หรือบิด ถามว่าทำได้ไหมได้นะ เคยทำ ถ้าตัวเนี้ยเราจะคลายกล้ามเนื้อเขาก่อนพอกล้ามเนื้อเขาคลายแล้วใช่ไหมคะเราใช้ท่าผีเสื้อ ท่าผีเสื้อค่อยๆบิด อันนั้นจะได้ค่ะ ถามว่ามีไหมถามว่าเป็นตั้งแต่เกิดไหมหรือเพิ่งเป็นนึกถึงเวลาเราใส่เฝือกอ่อนอะ นึกถึงเฝือกอ่อนนะ ถ้าเราค่อยๆทำไปอะ พอกล้ามเนื้อมันคลายใช่ไหมคะกระดูกมันก็จะค่อยๆไปถามว่า มันจะคืนมาสู่ภาวะปกติเลยไหมก็อาจจะไม่แน่แต่ถามว่ามันจะดีขึ้น เราก็ค่อยคลายกล้ามเนื้อไปแล้วก็ค่อยๆบิดแต่อย่าบิดแรงถ้า เป็นผู้สูงอายุแต่ว่าอาการรับรองว่าดีขึ้นแล้วก็ไม่เร็ว
ตอนแรกมันเหมือนหนักคอตอนนี้เหมือนเบา
ดีแล้ว
เพราะว่าหนูหันไปตั้งเยอะนะ
ถ้ามันมีปัญหาก็หาศึกษาได้
งด งดจัด ค่ะถ้าตรงไหนมีเหล็กงดจัดแต่ถ้าเมื่อกี้ที่ถามว่ากระดูกมันบิดใช่ไหมคะถ้าเขาบิดอะมันมี
ตอนแรกหนูจะเป็นแบบถ้าหันมันก็แค่นี้แหละ
หินปูนเกาะไหม เราต้องถามว่ามีหินปูนเกาะไหมถ้าหินปูนเกาะอ่ะควรคลายกล้ามเนื้อก่อนยังไม่ควรที่จะดัดทันที
แต่เมื่อกี้พอหนูหันไปหา มันเหมือน มันโล่ง
มันจะหักเหมือนไม้แก่ๆไม้ผุแล้วเราไปหักมันก็จะหักอยู่ข้างในแต่ถ้าเราค่อยๆเคลียร์เรื่องของกล้ามเนื้อไปก็ยังพอทำไหวค่ะมันขึ้นอยู่กับ
งั้นแสดงว่าคือให้เน้นเคลียร์กล้ามเนื้อมากกว่าใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ให้เน้นเคลียร์กล้ามเนื้อมากกว่า
ใช่ใช่เคลียร์กล้ามเนื้อมากกว่าถ้าเขามี กลุ่มของโรคพวกนี้นะคะ แต่ถ้าภาวะปกติเนี้ยเราลงได้เต็มที่นะคะค่ะ ต่อค่ะหมดเวลาจริงแล้วค่ะ
ยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงเหลือ10
ฮะ
นาทีมั้ง
อ่ะ
11:30จะได้ให้พักท่านฉันเพลกันแล้วเราก็คุยกันได้ต่อ
อ่ะโอเคงั้นนั่งคุยเลยค่ะ
ไม่ไหนอีก10 นาที10 นาที
อ่า
มีอะไรถามถามได้หมดเลยไม่มีถามก็ถามอีก
อ่า ถามอีกก็จะอยู่แถวเนี้ยค่ะใครตอบได้ช่วยตอบนะคะโอเค เหมือนท่าเมื่อกี้จะเป็นห่วงท่าตุรกีบางคนนะคะต้องดูแนว ช่วง shoulder ช่วงหัวไหล่เขาดีๆนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่งั้นมันจะเกิดการบาดเจ็บแล้วเราจะคืนยากถ้าอันนี้เสร็จอ๋อพระอาจารย์ ถ้ามันเข้าอ่ะมันจะมีท่าหนึ่งท่าจัดกระดูกหัวไหล่ไง ใช่ไหม
เดี๋ยวตอนบ่ายหัวไหล่ข้อศอกข้อมือข้อเข่าข้ออะไรเนี่ย
ถ้าเข้าอ๋อ โทษที จะไปละ ถ้าเมื่อกี้ถ้าตุรกีที่เราเข้าหัวไหล่เมื่อกี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีท่าแก้ อ๋อโอเคนึกว่าเพื่อนทำผิดได้
ถ้าจัดกระดูกเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะมีท่าช่วงบ่ายค่ะ ใช่ไหมคะค่ะค่ะ
การจัดกระดูกเนี่ยค่ะ คือเราก็เอาทั้งสันหลังทั้งเส้นเลยใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะช่วงอกช่วงหลัง
ถึงไม่ได้บอกเมื่อกี้ว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไร
เพราะว่าแต่ละท่าเนี่ย มันก็บางอย่างก็อยู่แค่ช่วงอก บางอย่างก็ขึ้นไปถึงข้างบน
เลือกท่า ค่ะเพราะว่าอย่างบางทีบางท่าที่เราจัดเมื่อกี้คือมันเป็นช่วงล่างใช่ไหมคะอ่ะ ช่วงล่างเราจัดอยู่3ท่าเราก็เลือกท่าที่เราถนัดคือ1ท่าช่วงบนมีอยู่3ท่าเลือก1ท่าที่เราถนัด อ่ะแล้วก็เอามา mix กัน อย่างท่าเมื่อกี้ ข้างบนเราจัดแล้วเขาไม่ดังก็ใช้ท่าเตียงใช่ไหมคะก็หันคืบหนึ่งก็ลงได้อย่างเงี้ยเราก็
หมออ้อมลองสรุปท่าคอตั้งแต่เรียนมานี่มีทั้งหมดกี่ท่าคว่ำนั่งนอนหงายแล้วอะไรอีก
อ่ะ
ท่า
เชิญพระอาจารย์ดีกว่านะคะ
ไม่ให้สอบถามนักเรียนที่เรียนกันแล้วไง
เอาพระอาจารย์จะได้
อะไร ไอ้ท่าคอเราตั้งแต่เราเรียนมาจนถึงเมื่อวานจนถึงอันนี้ทั้งหมดมีกี่ท่าใครจำได้บ้างลองนับสิ อันนี้ว่าห้านะมีไหมคว่ำนี่กี่ท่าคว่ำนี่หนึ่งท่าละใช่ไหมนอนหงายนี่ก็ท่าหนึ่งท่าละใช่ไหม
สาม
นั่งสาม ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ประมาณ5ท่าใน5ท่าเนี่ยเราทำอันไหนก็ได้ใช่ไหมเราทำอันไหนก็ได้สักท่าหนึ่งก็พอละเราไม่จำเป็นต้องมาทำทุกอย่างเพราะว่าเราทำไปมันก็ไม่ดังดีๆมันอาจจะเกินไปอีกต่างหากนะหรือว่าสัก2ท่าก็พออย่างนี้ก็ได้นะ แล้วท่าเอวอ่ะ เอาอกกันเอาอกกันอกนี่รู้สึกก็เยอะเหมือนกันอกมีท่าไหนบ้าง พนมมือ1ท่าละ ผีเสื้อ2ท่าละนอนหงาย นอนหงายที่คอละเป็นกี่ท่าละ3ท่าละถ้านั่งท่าเข่า ท่าเข่ามีกี่ท่า2อะไรจึ๊กจึ๊กแล้วก็แปะแล้วก็ยกขึ้นอีกอ่ะถ้าเข่ากี่ท่า นั่งฮะ ฮะ เมื่อกี้นอนคว่ำ1ท่าเข่าใช่ไหมถ้านอนหงาย1ท่าเป็น2ใช่ไหม ถ้านอนคว่ำ2สิเดี๋ยวนอนคว่ำท่าพนมมือผีเสื้อ2แล้วก็ท่าไหน ท่านอนหงายเป็น3แล้วก็ท่านั่งมีกี่ท่า3ท่าเป็น5ก็5ท่าเหมือนกันใช่ไหม มีแต่นอนคว่ำนอนหงายนั่ง5ท่าเหมือนกันใช่ไหม6อ่ะ6ใช่ไหมโอเคเมื่อกี้5ท่า6ท่าโอ้จำก็ได้แต่มายังจำไม่ได้เลย <laughs> โอเคโอเคแล้วเอวโอ้เอวนี่เยอะนะ เอวนี่ เฮ้ยถ้าตุรกีก็เป็นกระจัดกระดูกช่องอกอยู่นะเพิ่มไปอีกเป็น7ท่าละ ใช่ไหมถ้าตุรกีที่มือประสานคอเนี่ย7ท่าละเมื่อกี้ยืนอีกเมื่อกี้ ยืนอีก8ท่าเลย ท่าอกเยอะมากเลยทั้งหมดเท่าไหร่8ท่าแล้วนึกภาพเอาก็แล้วกันนะ8ท่ายืนนอนนอนคว่ำตุรกีเพิ่มอีกนะแล้วโอเคต่อไปท่าเอว ท่าเอวอะไรนะยกคันธนู2ท่าใช่ไหมแล้วก็นอนหงายบิดเอวอีก3ท่าละพอมาด้านนั่งของตัวเถออีกเป็น4ท่าละแล้วก็เมื่อกี้วันนี้มีอะไรนะพม่า พม่าก็เป็นอันนั้นก็จัดเอวเหมือนกันนะถ้าพม่านี่ก็จัดเอวเหมือนกันเท่าไหร่ละ5ท่าละแล้วก็ของไทยนอนตะแคงก็เป็นอะไร6ท่าไปแล้วได้อะไรอีก สะพานโค้งก็7ท่าไปละได้อะไรอีกอะไรงูรักเขียดนี่ตรงไหน งูรักเขียดนี่ได้กี่ท่าเนี่ยแต่มารู้สึกคออกเอวได้หมดเลยนะ ทั้งสะโพกเลยโดยเฉพาะงูรักเขียดจะได้ช่วงอะไร ข้อสะโพกเลยนะดีดแล้วพระนะโหบางทีนั่งกรุบเลยมันดึงไปถึงช่วงอกเลยนะ ประมาณท่าเอวนี่รู้สึกก็เกือบ8ท่าเองเมื่อกี้นับไปละ กี่ท่าละ แต่มาว่าลืมกันหมดเลยเอาคืนแต่มาหมดเลย เดี๋ยวไปจดกันนะกินข้าวไปจดกันอ่ะแล้วมีท่าไหนต่อ ไม่มีแล้วมาคออกเอวเนี่ยวันนี้เราเรียนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าเนี่ยนะแล้วก็ท่าเก็บตกอะไรเก็บตกนี่มันก็บางทีเราไม่ได้ ไม่ได้เลยนะไม่ได้ทบทวนบ่อยนะครับบางทีเรากลับไปดูใน YouTube ได้นะใน YouTube บางทีที่เขียนคำว่านวดถนอมสุขภาพนะหรือว่าไตโรแพคติกหรือว่าอะไรเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้แต่ว่าจัดกระดูกนี่ก็มีบ้างตอนหลังนี่เริ่มจะไม่ใช้แล้วนะ จะใช้ว่า นวดถนอม สุขภาพ search ไปเลยใน YouTube นะใครมีมือถือ search ไปได้เลยนวดถนอมสุขภาพขอนแก่นขอมขเนี่ยมขว่าที่นี่แหละสอนที่เราเนี่ยเดี๋ยวพวกเราเห็นแล้วใน YouTube ออกไปแล้วนะเมื่อวานอัพเลยไปไวมากช่องทีวีถนอมสุขภาพนะ <laughs> ช่องอาตมามีช่องของอาตมาเองนะมีเป็นเราไปเปิดดู YouTube เนี่ยนะเราก็ไปดูบ่อยๆแล้วก็ไหนท่าไหนไม่จำเราก็ไปคลิกดูก็แล้วกัน จะมีเสริมด้วยนะ โอเคตอนนี้อาตมาก็เกือบจะหิวแล้วนะ แล้วเหลือเวลา5นาที เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะไม่ทวนละดีไม่ดีเวลามันน้อยนะเราจะแนะนำข้อมือข้อศอกข้อเข่าข้ออะไรให้หมดนะเราจะได้ทำแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ดูว่าท่าไหนเรายังไม่ค่อยชำนาญแล้วค่อยถ้ามีเวลาเราค่อยซ้อมกันท่าที่เก็บตกหน่อยหรือว่าไงหน่อยนะ โอเคใครมีอะไรไหม เห็นหมออ้อมพูดตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยแล้วแปลแล้วเป็นล่ามเนี่ยปกตินี่ไมค์มันไม่มีไมค์ติดหูนะมีไมค์ติดหูด้วยนี่ก็จะ ให้คนสาธิตกับไมค์เนี่ยให้พูดไปพร้อมกันมันก็จะได้เป็น step เดียวกัน นิมนต์พระคุณเจ้าไป ฉันเพลได้ละรับอาหารรับอาหาร พวกเรานั่งแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพวกเรายังมีอะไรอีกนิดหนึ่ง
ไม่งั้นจริงๆก็กินพร้อมกันแล้วเที่ยงครึ่งแล้วก็เข้าเลย
โอ้เที่ยงครึ่งมันเร็วไปอ่ะแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เดี๋ยวให้ปล่อยเลยสัก5 นาที พาท่านไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปแย่งอาหารกัน <laughs> หน้ามืดหมดนะ หิวข้าวแล้ว โอเคมีอะไรไหมรู้สึกพวกเราเนี่ยอาตมาชอบที่สุดเลยที่น่ารักที่สุดคือว่าไม่มีปัญหาเนี่ยคนไทยสอนคนไทยเนี่ยดีที่ไหนไม่ค่อยยกมือเลยเมื่อกี้มีคนยกมือ
ถามว่าถ้าเป็นคุณแม่หลังคลอดเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ห่างได้แค่ไหนแล้วก็หลังคลอดแล้วก็
อ๋อโดยเฉพาะ คนหลังคลอดเนี่ยโดยเฉพาะเหมาะที่จะมาจัดกระดูกนะแต่ถ้าผ่าตัดอ่ะก็ท่าที่มันยืดๆอ่ะแบบที่ว่าอะไรนะโดยเฉพาะท่าเข่าท่าอะไรที่มันแบบ มันยืดๆเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็ต้องระวังนิดหน่อยที่จริงคุณแม่หลังคลอดเนี่ยส่วนมากจะบางคนเนี่ยไม่เคยปวดหลังปวดเอวพอมีลูกปุ๊บใช่ไหมเพราะว่าอะไรท้องมันเลยพอมันโตมันกระดูกมันเอ็นไปข้างหน้าใช่ไหมทำไมถึงต้องอยู่ไฟถึงอะไรเราเห็นไหมคนที่คลอดเสร็จแล้วนะไม่ค่อยอยู่ไฟแล้วก็ไปทำงานเลยปุ๊บเนี่ยเส้นเลือดมันจะอะไรนะเส้นเลือดขอดเส้นเลือดปวดหลังปวดเอวบางทีเนี่ยบางทีทำไมต้องพักถึงต้องอยู่ไฟอะไรนะที่ของไทยๆเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะผดุงครรภ์ใช่ไหมใครเรียนผดุงครรภ์เนี่ยมันก็จะมีดูแลแต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่ทุก 4.0 5.0 เนี่ยนะไม่ค่อยได้ดูแลเลยแป๊บเดียวเนี่ยพอคลอดปุ๊บเอาละคนที่หนึ่งยังไม่เป็นคนที่สองไปปุ๊บเอาละมีปัญหาปวดหลังปวดเอวบางทีโดยเฉพาะ คนหลังคลอดเนี่ยให้ดูเนี่ยจากกระดูกด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยหลัง2 เดือน3 เดือนหรือว่าให้ได้จัดสักดูแลสักอาทิตย์ละครั้ง2 ครั้งก็ได้โดยถ้าคลอดธรรมชาตินี่จัดได้เลยไม่เป็นไรนะจัดได้เลยเพราะว่ากระดูกมันจะเอ็นไปข้างหน้าเยอะเลยนะจะช่วยได้ดีมากเลยแต่ถ้าผ่าตัดนี่เราต้องจะไปยืดแรงโดยเฉพาะยืดที่แบบมันแบบ ข้างหน้าเนี่ยเกิดแผลแม่นี่ปุ๊บเดี๋ยวไส้ทะลักมาเนี่ยยุ่งเลยนะ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง นั้นได้แต่เหมือนกันเมื่อวานที่ คนท้องก็ต้องระวังนะเบาหวานก็ระวังบางทีที่มันเบาหวานนี่กระดูกมันจะพรุนเรามองกระดูกคนเรามองกระดูกคนว่ากระดูกพรุนกระดูกอะไรนี่มองตรงไหนเนี่ยใครมองเห็นบ้าง เอ็กซเรย์ MRI อะไรไงถ้าเราไม่มี MRI ไม่มีเอ็กซเรย์เรามองตรงไหน มองตรงไหนได้ ฮะ อะไรที่เรามองเห็นเนี่ยที่เราเห็นสามารถเห็นถึงกระดูกเนี่ยเรามองอะไรเห็นสามารถเห็นกระดูกมองตรงไหน หัวไหล่เห็นกระดูกด้วยไม่เห็นเมื่อกี้ใครว่าฟันนะ เนี่ยฟันเนี่ยฟันนี่เรายิ้มที่ใครยังค่าเขี้ยวฟัน32ซี่ยังอยู่ครบเนี่ยแสดงว่ากระดูกเรายังโอเคนะ แข็งแรงกระดูกเรายังดีแต่ถ้าฟันไม่เหลือสักซี่แล้วก็เนี่ยพวกนี้เราจัดกระดูกไม่ว่าท่าไหนสักท่าท่าคอท่าอกท่าเอวตุลกุงตุรกีพม่าต้องแบบระวังนิดหน่อยเพราะไม่แน่เราไม่ได้ไปทำอะไรมากแต่กรอกแก๊กมันคือว่ากระดูกมวลกระดูกมันบอบบางนะถ้าคนฟันหลุดเนี่ยคนอายุ70 80 90ไปหรือว่าเนี่ยหรือว่าบางครั้งเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึง 70-80 นะ 50-60 ไปบางคนฟันไม่มีก็เยอะนะก็ต้องระวังเราก็ดูว่าดูเวลาคุยกับเขาแล้วสังเกตบางครั้งเดี๋ยวนี้มันก็อย่างกับมีหมอฟันมาด้วยนะบางทีทำฟันปลอมอย่างเงี้ยนะเราก็มองไม่เห็นนะฟันปลอมนี่แบบของจริงนะมันเหมือนกันเลยเดี๋ยวนี้นะเราก็ต้องถามดูว่าบางทีเราจับเนี่ยมีฟันปลอมไหมบางคนเนี่ยใส่ฟันปลอมมันเป็นครกเอาอะไรฟันปลอมมันหลุดเลยนะอันนี้ต้องระวังหน่อยนะฟันมองดูฟันก็สามารถที่จะ ลดอุบัติเหตุได้ นิดหน่อยนะบางทีถ้าใครใส่อะไรนะกระดูกพรุนกระดูกไม่ค่อยอันนี้นะมันก็ดูฟันนะตรงฟัน โอเคตอนนี้ 11:30 พอดีรู้สึกว่าไม่มีอะไรถามแล้วนะ เห็นทางนู้นยิ้มน่าจะมีคำถาม มีไหมคุณหมอมีอะไรถามไหม
มีนิดนึง ตอนท่าที่ล็อกคอ คือบิดแล้ว
อ๋อไม่ใช่ มันแค่เหมือนนะ เนี่ยเห็นไหม มันยังไงอ่ะ มันไม่ใช่ยกขึ้นหมุนไม่ใช่นะมันจะสวิงเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนกับเราจัดท่าเลยแต่คือว่าไม่ได้ยกขึ้นหมุนไม่ใช่อย่างเงี้ย คล้ายๆเนี่ยแบบเนี้ยมันยังไงบอกไม่ถูกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมยกเอวเนี่ยเห็นไหมแค่เนี้ย เนี่ย หมุนไปแค่นี้บางที อย่าไป อย่างงี้ไม่ได้นะเดี๋ยวคอหลุดติดบ่าไปเลยยุ่งนะเราแค่โยกเอวเรานิดเดียวแค่นั้นนะ ยกเอวไปนิดเดียวไม่ได้แบบบางคนนี่จะชอบติดบางครั้งเนี่ยเราเลยทำให้ว่าให้เราดูบ่อยๆดูทางพี่เลี้ยงด้วยดูอาตมาด้วยดูบ่อยๆเห็นบ่อยอ๋อมันอันเนี้ยบางทีบางครั้งมันบอกกันไม่ได้เราต้องฝึกทำบ่อยๆนะฝึกทำบ่อยๆจะเห็น
แล้วท่าที่นอนคว่ำ นอนหงายที่ควรท่าดัดคอครับ ควรจะเปิดหน้าขึ้นไหมหรือว่า
มัน
เปิด45 องศาไหมหรือว่าไม่จำเป็น
หมายถึงท่านอนหงายที่จะเอียงนี้ใช่ไหม 45 องศาหมดเลยนั่งนอนความนอนคว่ำนอนหงายถ้านั่งท่าอะไรเนี่ยมันจะเป็น45
ใช่ครับ
องศาหมดเลยเอียง จริงนะเพราะว่ามันไม่มีพอดีรอบนี้อาตมารถมันเต็มหมดเลยอาตมาไม่ได้คิดว่าจะมาสอนอะไรมากอาตมาโปสเตอร์ก็เอาไปทิ้งไว้ที่พิโลกแล้วกระดูกก็ไม่ได้เอามาด้วยนะเมื่อก่อนอาตมาจะมีกระดูกชิ้นเล็กๆเนี่ยไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ใครยืมไปใช้แล้วจะมีภาพมีกระดูกของปลอมมาด้วยนะที่นี่พอดีไม่นึกว่าที่นี่มข.นี่ท่านจะมีเตรียมไว้ให้ไม่ได้มีนะแต่ไปเห็นวัดโพเนี่ยมีโครงกระดูกอยู่ลืมเอามาจริงๆช่วงคอเนี่ยมันจะกระดูกมันจะไม่เหมือนกับช่วงเอวช่วงอกช่วงอะไรมันจะตรงๆนี้ช่วงคอมันจะเฉียงๆนิดหน่อยนะเวลาเราสังเกตเราหมุนคอเลยเราสะบัดคอ อะไรเนี่ยเราก็จะเอียงๆหน่อยมันต้องเอียงๆเราอย่าหมุนแบบ หมุนอะไรนะแบบ น้ำอัดลมนะเปิดขวดน้ำอัดลมเนี่ยไม่ได้ถ้าเปิดแบบตรงๆเนี่ยปุ๊บเตี้ยงเลยนะเคล็ดเลยยอกเลยนะบางทีทำไมเอ๊ะคอมันเคล็ดมันยอกเนี่ยพอดีไม่แน่เราหมุนไปเกินองศามันปุ๊บแล้วถ้ามันกลับไม่ที่เดิมก็มัน ไม่สบายอะไรนะเราก็ต้องยืดแล้วก็ดึงกลับมาใหม่อะไรนะ อันนี้ไม่เป็นไรนะที่จริงในรูปภาพอนาโตมีหรือว่าภาพเอ็กซเรย์ไม่ใช่เอ็กซเรย์ภาพกระดูก3มิติหรือว่าใน Google เนี่ยก็มีเราไป search ดูได้นะถ้าเราไม่เห็นของจริงถ้าจะไม่แน่ถ้าอยากเห็นของจริงเดี๋ยวเราไปยืมที่ไหนมาก็ได้ที่คณะแถวนี้ก็มีอยู่นะ โอเคนะน่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนั่งหายใจลึกๆนะเดี๋ยว มีคำถามอะไรเดี๋ยวไว้ตอนบ่ายสัก4 โมงนะเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวเช้าหน่อยไม่แน่ถ้าใครมีอะไรก็ช่วงบ่ายโมงครึ่งหรือว่าเที่ยงโมงครึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวไม่แน่ให้เข้ามาห้องเร็วหน่อยก็ได้นะวันนี้เราพัก 11 โมงครึ่งสักเที่ยงครึ่งก็น่าจะกินข้าวเสร็จแล้วบางคนก็ไปดื่มกาแฟกันอะไรกันก็ให้รีบมาเดี๋ยวก็มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะเอาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะเดี๋ยวอาตมาจะได้มาขึ้นท่า หัวไหล่ข้อศอกข้อมือข้อเข่าข้อเท้าอะไรให้มันเสร็จสิ้นนะวันนี้เย็นบ่ายนี้นะหายใจลึกๆโอพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ ผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายตั้งแต่อะไรนะกระดูกช่องคออกเอวนะเราจัดมาทั้ง2 วันนะทั้งดังทั้งไม่ดังนะก็ช่างมันปล่อยมันไปนะ นั่งตัวตรงให้ตรงนะกระดูกช่องคอทุกข้อเนี่ยตอนนี้มันจัดเข้าที่ของมันแล้ว มันตรงแล้วนะมันตรงของมันแล้ว ใครที่เป็นตัว S ตัวอะไรก็ ในกระดูกเรายืดตรงได้แล้ว ผ่อนคลาย หัวไหล่ข้อศอกข้อมือข้อเข่าข้อเท้า กล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกายเลยนะระบบประสาททุกเส้นระบบไหลเวียนทุกเส้นนะระบบกระเพาะอาหารระบบประสาท ระบบความจำเลยเนี่ย มันอยู่ปกติของมันทุกอย่างเลยนะผ่อนคลายปอดหัวใจตับ ไตลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะผ่อนคล ตอนนี้เข้าอยู่ล็อกของมันหมดแล้ว
ไปรักษาตรง
ร่างกายเรากลับคืนสู่ภาวะปกติ
ไม่พอดีหมอนวดมาถามพอมันเด้ง
เหมือนตอนเราคลอดมาใหม่ๆ
เลือดเป็นออกมาหาหมอ
แม้แต่ลมหายใจเราตื่นขึ้นมาเราโชคดีมากๆที่เรายังมีลมหายใจอยู่หัวใจของเราเต้นอยู่นะ
หมอว่า เลือด แล้วก็ มันก็ไม่ไวมันก็มองมัน
ผ่อนคลา
แต่
ย
เข้าตัว
แม้แต่ความคิดก็ผ่อนคลายนะ
เดินไปเดิน
ปล่อยวางนะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างการงานนะบางคนก็ยังมี
มา หมอเลยแล้ว ว่าได้
มือถือดังกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งกังกังอยู่ก็ปล่อยวางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับไปเราก็ไปหา
แล้วก็โทร ก็บอกว่า งาน ลูกเต้า
ไปจัดเลื่อนไปก่อนค่อยเราก็วางไว้ก่อน
ที่
ปล่อยวางนะเรื่องที่บ้านเรื่องการงานเรื่องอะไรก็วางไว้หมด
ไปนวด ไปนวด
อย่าไปคิดอย่าไปอะไรมัน โอเคต่อไปเรามาระลึกถึงตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่ หมอนวดนี่แหละ
ท่านอนคว่ำนอนหงายเราจำได้ทั้งหมดละ
พูดแต่หมอนวดเก่งก็แก้ปัญหาได้
วันนี้ตอนเช้า เราก็มาเรียนท่าเก็บตกอีกเล็กน้อยเพิ่มเติมมีท่าพม่าท่าตุรกีท่านวดไทย
รักษา
ที่จริงท่าพวกนี้เราเคยเป็นมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเราเป็นมาเป็นมันมีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วเราเคยทำมาแล้วแต่เราลืมไปเราทำไม่ได้ตอนนี้เรากลับมาฟื้นใหม่ เราเห็นว่าอ๋อเรามันเป็นอย่างนี้เองนะมันไม่ยากนะ
ไปทั่วประเทศนอก
ท่าของเราของไทยๆเราเนี่ยเราจำได้หมดแล้ว
เพราะว่าไม่
เรามารื้อฟื้นใหม่ แล้วก็เรามาลองมือทำใหม่อ๋อมันก็ไม่ยากนะมันไม่ยากมันง่ายมากๆเลย ง่ายกว่าที่เราจะคิดนะง่ายเหมือนกล้วยปอกปอกกล้วย เราจำไว้หมดแล้วเราเซฟไว้สมองซ้ายซึมไว้สมองขวา เมื่อเราจำได้แล้วเราจะเอาไปช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ เราขอบคุณคนที่จัดคอร์สนี้นะ ขอบคุณสถานที่ที่เขาให้เรามาใช้ที่นี่นะ ขอบคุณอาหารพ่อครัวที่อร่อยอร่อยนะ ขอบคุณพี่เลี้ยงนะ ขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณทุกๆคนนะขอบคุณตัวเรา เรารักตัวเรามากที่สุดนะเราก็รักคนอื่นมากที่สุดเหมือนกัน เราชอบความสันติภาพ เราชอบ สุขภาพแข็งแรง จิตใจเราสงบแล้วนะ ดังภาษิตพุทธ บอกว่านัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งความสงบไม่มี ความสงบมีที่ไหน สันติภาพมีที่นั่น โอเคเมื่อจิตใจเราสงบแล้วเราน้อมแผ่เมตตาพร้อมกันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด กราบพระพร้อมกันนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หายใจลึกๆโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง 9 ครั้ง โอเคไฮไฟเก่งจริงๆเลยสุดยอดเลยเจ๋งเลยทำได้ ครบเลย โอเค ไปรับอาหารกล่องที่ไหนเนี่ยอาหารกล่องข้างนอกไหม ไปข้างหน้าเลยนะไปรับอาหารกล่องมีครบนะ รู้สึกว่าจะพี่เลี้ยงก็น่าจะพอมีอยู่นะดูนะครบ
เชิญรับอาหารข้างนอกนะคะเตรียมไว้ข้างนอกทุกคนแล้วค่ะ
ลงยัง เป็นไร อยากให้ดูมือโอ้ลายมือ น้อย ระวังสุขภาพหน่อยนะสุขภาพไม่ค่อยดี โอ้ปีนี้ถูกหวยไปยัง ขึ้นลาภลอยมันขึ้นเยอะแล้ว หวยกินไปเยอะยัง ต่อไปมันจะมีโชคไหมเนี่ย ต่อไปจะรวยละเป็นไรอีก มันเป็นไร ขาดตรงไหน ข้อนี้นะเป็นมานานยัง เพิ่งเป็น นอนมา ไม่ได้ทำอะไร ไม่นวด โรคหมอนวด โรคหมอนวด ถ้าไม่แก้ก็ โรค ไม่ได้ออกแรงเลยก็จับ โรค หายยัง หายแล้ว หายแล้วหายยัง หายแล้วเนาะ
อ้าวรับอาหารนะเดี๋ยวใจที่ระฆัง เที่ยงครึ่งนะ